ไม่ได้ใช้แมกม่านะยอดขนาดเนี้ยเพลี้ยมาเกาะแล้วหนอนรังก็ชอบม้วนใบอ่อนๆใช้แมกม่าแล้วเนี่ยหายเมื่อก่อนนี่ยอดน้อยๆอย่างนี้เนี่ยนะเพลี้ยก็เกาะเยอะๆ
เหรอยอดน้อยๆหรือเมื่อก่อน
สี่วันเนี่ยโหยฉีดกันไม่ไหวเลยเมื่อก่อนเนี้ย
ตั้งแต่เอาแมกม่ามาผสมเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะ
เพลี้ยหนอนไม่มีหายไปได้หลายวัน
อืม
ถ้าไม่ใช้ก็สองสามวันก็มาแล้วตั้งแต่ใช้มานี่หลายวันแล้วเนี่ยนี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเนี่ย
มันคุ้มอะพี่เราฉีดไปเวลาแห้งปั๊บมันก็เกือบเกือบทั้งใบเลยแล้วพวกหนอนพวกอะไรมันก็ตายเราก็เห็นตายติดใบของเราฟื้นมาแล้วนะมันแตกยอดไม้สวยแล้วเวลาเราใช้พวกแมลงอะไรมันมันไม่มีอ่ะ
กำจัดแมลงได้ดี
ช่วยได้มาก
ก่อนที่พี่จะสั่งชุดนี้มาใช้ต้นทุเรียนของพี่มีสภาพเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เหลืองใบมันก็เริ่มเริ่มร่วง
อ๋อใบร่วงใบเหลืองใบร่วงครับหลังจากใช้เดือนหนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็มันก็แตกยอดไม้ดีฮะไอ้ต้นไหนที่ว่าเหลืองน้อยมันก็ฟื้นเร็วต้นไหนเหลืองมากมันก็พัดใบแล้วทีนี้แตกยอดมาก็เป็นเป็นยอดที่สวยเพิ่มประสิทธิภาพของไอ้พวกยาฆ่าแมลงยากำจัดเพลี้ยเชื้อรา
แทบถล่มเลยนะใบจริงห้อยตะกอนมันไม่ค่อยรัดเป็นเหมือนกับว่าเป็นการถูกบางพอผม ดูใน YouTube นะผมเจอปั๊บผมก็เลยสั่งเลยไงสั่งมามาใช้แล้วใบใบมันออกดีแล้วใบใบมันขึ้นมาติดใจเลยผมก็สั่งรอบสองเลยใบออกมาสวยมากเลยผมชอบมาถูกใจเลยแหละ
แมลงอ่ะเป็นไงบ้างแมลงเนี่ย
ไม่มีเลย
ปกติเยอะเหรอเมื่อก่อนนี่นะ
เยอะเยอะ
มีพวกไหนมั่งที่มากวน
เพลี้ยจักจั่นมั่งพวกไรแดง
คนงานเอาออกมาเนี่ยนะเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยแล้วเป็นตัวตัวเท่าเหาอ่ะใต้ท้องใบเนี่ยขาวคือไปหมดเลยนี่มันไม่มีอ่ะเออนี่มันยังไม่เห็นอ่ะ เออตกใจแล้วไปเอายาท้องตลาดเอาไม่อยู่นะ
แต่ว่าเอาตัวนี้ฉีดตอนนี้ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอที่เรากลัวเรากลัวเพลี้ยจักจั่นยอดมันรัดมาแต่เราฉีดไม่ทันมันจะไม่มียอดเลยมันออกมามันจะกินเกลี้ยงเลยเพลี้ยจักจั่นกินฉีดตัวนี้หมดไปสามขวดแล้วมันไม่มีลูกอะไรเนี่ยในใบทุเรียนแล้วเนี่ยเนี่ยมันออกมาดีหมดเพลี้ยไฟไม่มีไรแดงไม่มีเพลี้ยจักจั่นไม่กินใบเราอ่ะอ่าเลยวันสองวันสามวันแต่ไม่ฉีดเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ยนะไม่เหลือแล้วจริงๆไม่เหลือไม่ใช่ว่าจะคุยอวดตัวนี้เราของอะไรเราไม่ลองใช้เราจะรู้ได้ไงใช่ป่ะ
แต่ตัวนี้ฉีดในอาทิตย์กว่าๆก็ยังอยู่ได้
ใช่ใช่ก็มันอยู่มันอยู่จริงๆนะก็เนี่ยถ้าหนอนกวนแมลงกวนมันก็ไม่รัดใบอ่อนดิเห็น
ตายเลยตายคาเด้เลยติดใบเลยตายเห็นติดที่ใบเลยครับไม่ต้องเบิ้ลรอบครับ
อย่างนี้
ไม่สามวันห้าวันแล้ว
ไม่ต้องฉีดบ่อยนะสิ
ไม่ไม่ไม่ต้องบ่อยครับตามรอบได้เลยครับตามรอบระยะของใบทุเรียนได้เลยทำให้เราประหยัดค่าแรงงานค่าค่ายามีแมลงปีกแข็งเข้ามาในวันไหนตั้งรอบฉีดอยู่แล้วครับ
ครับ
สิบวันครั้งหรือสิบห้าวันครั้งแล้วแต่ความสะดวกเน้นฉีดตอนเย็นฉีดตอนเย็นครับเพราะแมลงพวกปีกแข็งมันจะออกมาแล้วหนึ่งถ้าวันนั้นเขาออกมาแล้วทำการกัดกินใบของเราเรียบร้อยครับคาใบเลย
พรุ่งนี้เช้ามาเห็นเลย
ดูได้เลยครับคาใบแล้วก็บางส่วนถ้ามันมาเยอะเราสามารถเห็นจากพื้นได้เลยครับก็จะร่วงนี้บางตัวก็จะคาใบอยู่เลยใบก็เป็นมันสวยดีพร้อมทีเดียวเลยครับเชื้อลงเชื้อราทีเดียวเลยจบเลยครับจบเลยครับ
เอาอยู่
เอาอยู่เลยใช่ไหม
เอาอยู่ครับเอาอยู่ประหยัดรอบประหยัดค่าแรงงานครับรอบเดียวจบครับ
ครับ
รอบเดียวจบ
พี่ประกอบนี่เจอเพลี้ยอะไรบ้างครับ
เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟไรแดง
ครับ
เพลี้ยไก่แจ้หายหมดผมไม่ได้แม็กมาตัวนี้มาช่วยชีวิตกันตายทั้งคนทั้งทุเรียนโอ้ไม่ใช่คุยนะเพราะผมไม่ได้ใช้จริงผมจะไม่พูดนะครับ
แต่ก่อนต้นนี้ถามนิดนึงว่าสภาพต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่อยากมอง
ไม่อยากมอง
ไม่อยาก
ไม่อยากมองหมายถึงว่าต้นนี้
โอ้ยทรุดโทรมมากทรุดโทรมมากเลยแทบเอาคืนไม่ได้อ่ะ เนี่ยผมมาเจอตัวนี้แหละเจอแมกม่าก็ไอ้นี่แหละไอ้ ปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ยมันยังฟื้น ชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะครับ
ฉีดไปกี่รอบครับทำไมใบถึงสวยแล้วก็เงามัน
สามครั้ง
ฉีดแค่สามครั้ง
ครับแต่มันยังหยุดไม่อยู่นะครับนี่ดูมันกำลังแตกนี่เห็นไหมกำลังแตกออกมาเห็นไหมนี่นี่นี่
ยอดใหม่กำลังออกมา
ยอดใหม่ออกไปสวยเลยนี่นี่นี่ดูนี่
ครับ
นี่นี่ดูนี่
ทุกกิ่งเลยนะฮะ
ทุกกิ่งนี่ดูผมฉี่ให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผม
ผมพยายามหาแมลงเพลี้ย
ไม่มีนี่ดูนี่
ไม่มีเลย
ดูนี่ดูนี่
ที่สวนนี้เจอเพลี้ยแมลงอะไรบ้างครับ
ทุกอย่างเลยเพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยไอ้จักจั่นจะมาให้มันมีเลยเรื่องเพลี้ยเราไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าแมกม่าเนี่ยมั่นใจเลยนี่เพิ่งเพิ่งฉีดไปได้สี่วันเองเนี่ยไม่มีแกไปดูเลยเลยแกไปส่องเลยเลยส่องเลยเลยเนี่ยของมันเลยดูใกล้ๆเลยไม่มีเพลี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกล้าคุยเมื่อก่อนมันจะไม่ได้ใบแล้วมันจะเพลี้ยจักจั่นมันจะกินแล้วก็มันจะใบเล็กๆหล่นหล่นหล่น
ใบทุเรียนของพี่บรรลือเนี่ยไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงเลยทำไมมันถึงสวยอย่างเงี้ยครับ
ยาชุดนี้แหละ
ครับ
แมกม่าลาวานี่แหละแต่มาผสมนะจะเป็นยาฆ่าแมลงฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่ละผสมได้หมด
ในถังเดียวผสม
ในถังเดียวผสมได้เลยแล้วก็ฉีดได้เลย
ก็มาใช้แล้วฉีดแค่สองหนได้ผลดีจริงๆคือว่าถอดใบมาแมลงก็ไม่ไม่มีมารบกวนเลย
เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้เยอะหรือแมลง
เยอะฉีดอะไรยาตัวไหนมาก็ไม่อยู่
ฉีดมาหลายยาแล้วลองมาหลายยาแล้ว
ลองมาหลายยาแล้วไม่อยู่
จริงนะ
จริงจริง
ไม่ใช่โกหกผมนะ
ใช่ผมถอดใจเลยนะผมว่าจะปลูกเพิ่มอีกสักสองไร่
ถอดใจเลยเมื่อก่อนเนี่ย
ถอดใจมาดูแล้วทำไงวะดู YouTube ไปไปดูมาก็มาเจอตัวนี้ก็มาลองมาฉีดดูเออเข้าท่าได้ผลพอใจพอใจมากเลยฉีดหนแรกก็ยังมีอยู่ฉีดครั้งที่สองก็
ครั้งที่สอง
ก็ดูไปดูมาประมาณสักสี่วันห้าวันก็มาดูก็มันถอดยอดมาก็ไม่มีอ่ะ
ครับ
ไม่มีเลย
หลังจากฉีดครั้งที่สองมาจนถึงวันเนี้ย กี่วันนะฮะ
น่าจะเดือนกว่านะ
อยู่ที่นานขนาดนั้นเหรอพี่
น่าจะเดือนกว่า
คือแต่ก่อนนี้กี่วันฉีด
สิบวัน
ไม่ใช่โกหกกันนะเดือนกว่าเนี่ย
สิบวันตอนที่มันที่พยาลงเยอะๆนะสิบวันใช้แมกม่าเยี่ยม